ให้แต่พอเอาทรัพย์สมบัติมาแบ่งเป็นสองครึ่ง ตัดใจยกให้น้องไม่ได้เพราะมีความรู้สึกว่าไอ้ครึ่งหนึ่งที่เราเหลือเนี่ยมันน้อย ทำยังไงดีล่ะคะ ก็เลยออกอุบายเอาน้องไปผลักตกหน้าผาตายแล้วกลัวไม่ตายจริงเอาก้อนหินกลิ้งทับลงไปอีก ด้วยบุพกรรมอันนี้เนี่ย พระเทวทัตถึงคิดที่จะฆ่าท่านโดยการที่กลิ้งหินลงจากคิชฌกูฏให้ไปทับท่าน แต่ถ้าเผื่อพระเทวทัตทำอย่างนั้นจริงๆเนี่ยบาปจะหนักหนาสาหัสหาที่เปรียบเทียบไม่ได้ก็ทำให้ก้อนหินนั้นไปชนกับ หน้าผาแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่กระเด็นแตกไปถูกนิ้วเท้าของพระพุทธเจ้าห่อพระโลหิต เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยเราก็จะได้เห็นว่าของทุกอย่างเนี่ยมันมาแต่เหตุนะคะเพราะฉะนั้นเหตุที่ไม่ดีมันก็ตามมาเหตุที่ดีมันก็ตามมา ในชีวิตของคนเราถ้าเราพบว่า ทำไมเราก็ว่าเราเป็นคนดีดีดีทำไมเราถึงไปเจอทำนองพระอรหันต์องค์นั้นก็อย่าสงสัยไปเลยนะคะ ในความดีของเรามันก็มีตรงที่สติกระพริบแล้วมันก็ยังมีโลภมีโกรธแทรกเข้าไปได้ เราก็อย่าไปสงสัยเลยค่ะยอมรับซะว่านี่มรดกของเราเองแหละแล้วเราก็จะปลอดภัย จากตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าถ้าใจอันนี้ พยายามที่จะเอาสติมาไว้เพื่อที่ความระลึกรู้ของเราเนี่ยมันจะได้ไม่รู้แต่เปลือกเพราะใจของคนเราเนี่ยค่ะ มันเหมือนห่อของขวัญ ส่วนที่เราบอกเรามีสติสัมปชัญญะคุ้มครองได้เนี่ยมันเหมือนกระดาษสวยๆที่ห่อผูกโบเอาไว้ข้างนอกนะคะ จิตสำนึกของเราเนี่ย มีพื้นที่บางนิดเดียวแค่นั้นนะคะ เท่ากับไอ้เจ้า ห่อกระดาษเพราะว่า ถ้าเผื่อเราเปรียบเทียบใจของเราทั้งใจเป็นก้อนหินก้อนน้ำแข็งแล้วก็เอามาใส่ในแก้วน้ำเนี่ย เราจะเห็นว่าน้ำแข็งมันลอยปริ่ม มีส่วนที่เหนือน้ำนิดเดียว นั่นแหละค่ะคืออาณาบริเวณของจิตสำนึกของเรา ส่วนที่อยู่ใต้น้ำทั้งหมดเนี่ย เป็นจิตใต้สำนึกจิตไร้สำนึก ที่สติของเราหยั่งลงไปยังไม่ถึง แต่พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์สติของท่านหยั่งลงไปทั่วทั้งใจของท่าน เพราะฉะนั้นไม่มีอาณาบริเวณไหนที่จะเป็นจิตใต้สำนึกจิตไร้สำนึก อะไรที่ท่านทำ มัน รู้เห็นนะคะเข้าใจ ตระหนักชัดเจน มันก็ไม่มีตรงไหนที่จะเป็นเงามืด แต่ของเราเนี่ยค่ะที่เราทำเนี่ย มันเห็นอยู่ผิวๆเพราะสติของเราเนี่ยมันปักไปได้แค่ผิวๆพอถูกลมพายุของอารมณ์พัดเข้าหน่อยก็ล้มระเนระนาดหมดเลย ต้องเอามาเสียบใหม่เสียบใหม่บางทีอาจจะผิวๆน้อยไปกว่าเดิมอีกนะคะมันไม่ได้อย่างลึกลงไปเอาค่ะ มันถึงเอาตัวไม่รอด แล้วข้อที่ร้าย คือถ้าเผื่อมันรู้ว่าสติของเราถูกพายุของไอ้กิเลสมันพัดระเนระนาดไปเราก็ยังจะได้ซ่อมแซมหรือแก้ไข นี่อวิชชา มันบอกเราว่า โอ้ยสติของเราเข้มแข็งมั่นคงถาวร ที่เรารู้เนี่ยที่ไอ้กิเลสมันประทับทรงเราเนี่ยถูกต้องที่คนอื่นคนอื่นที่พระพุทธเจ้าบอกเตือนเนี่ย เขาอิจฉาเรา เขาจะมาพาให้เราเสียหายนะคะ เราถึงได้ แย่ล้มละลายตายจากความเป็นมนุษย์ไปทุกบ่อยทุกบ่อยเนี่ยค่ะ นี่ถ้าเราเห็นอย่างนี้เนี่ย เราจะได้พยายามที่จะเอาสติของเรา ปักลงไปให้ลึกพออะไรที่เราคิดว่า ใช่แล้วอย่าเพิ่งเชื่อมันนะคะ ใช่แล้ว เรา ไปทำอย่างอื่นอย่างอื่นซะก่อน แล้วพอเรารู้สึกว่าใจเราว่างใจเรานิ่งดี ยกเรื่องนั้นมาพิจารณาใหม่ เอาข้อดีข้อเสียมาเปรียบเทียบกัน ถ้าเปิดใจของเรา ปฏิบัติอยู่เรื่อยๆสติมันก้าวหน้าขึ้น ไอ้ที่ เมื่อกี้พิจารณาแล้วดีแล้วถูก 500% คราวนี้มาพิจารณาเอ๊ะ มันไม่ชอบมาพากลนะคะ ตรงนี้เราก็หยุดนิ่งเอาไว้ เดี๋ยวมาพิจารณาใหม่ ถ้าเผื่อสติของเราดีเนี่ยค่ะเราจะพบว่า เราเห็นที่ผิดที่บกพร่อง แต่ไม่ใช่ว่าไอ้ความเห็นสัมมาทิฏฐิของเราครั้งแรกมันจะไม่ใช่สัมมาทิฏฐินะมันก็เป็นสัมมาทิฏฐิในระดับเด็กสอนเดินพอต่อมาเราขวบกว่าเราเดินคล่องขึ้นเราก็ได้สัมมาทิฏฐิดีขึ้น พิจารณาต่อไปเพราะฉะนั้นสัมมาทิฏฐิของเราเนี่ยมันก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเราจึง เปลี่ยนใจได้อะไรที่เราตัดสินใจแล้วว่าถูกต้องนะคะถ้าเราทำไป และพิจารณาไตร่ตรองแล้วพบว่าโอ้มันมีที่ที่จะแก้ไขได้เราแก้ไข มันมีลูกศิษย์คนหนึ่งค่ะเข้าไปกราบเรียนถามท่านอาจารย์มหาบัวว่าเขาเนี่ยไปอธิษฐานไว้กับพระประธานว่า พรรษานี้เนี่ยเขาจะไปปฏิบัติธรรมกับท่านตลอดทั้งพรรษาถ้าแม้นเขาได้เด็กรับใช้มา2 คนครบถ้วน เพราะ คุณย่าเนี่ย เป็นโรคความดันสูงแล้วก็เป็นอัมพาต ถ้าเผื่อไม่มีเด็กครบเนี่ยเขาก็ลำบากนะคะ นี่ก็ปรากฏว่าเขาก็ได้เด็กมาครบถ้วนค่ะก็เตรียมจะไปปฏิบัติธรรมกับท่านอาจารย์ เกิดก่อนเข้าพรรษาสักอาทิตย์หนึ่งสามี ซึ่งปกติแข็งแรงดีเกิดมีอาการ พอไปหาหมอหมอตรวจพบว่าเส้นเลือดที่เลี้ยงหัวใจเนี่ยตีบ จะต้องระมัดระวัง เขาก็ละลาละหลังนะคะเพราะว่าอธิษฐานไว้กับพระประธานว่าถ้าได้เด็กครบ2 คนเนี่ยจะไปปฏิบัติธรรม แต่มันเกิดเหตุปัจจุบันขึ้นจะมีไม่สบาย ครั้นจะทิ้งคำ ที่ให้กับพระประธานไว้ก็จะผิดสัจจะ จะไป ก็ไม่ถูกนะเพราะว่าสามีก็เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบแล้วเราจะทิ้งไปได้ยังไง ตกลง ตอนวันเข้าพรรษาก็ขึ้นไปที่วัดไปกราบท่านแล้วก็ไปถามปัญหาเนี่ยค่ะท่านก็บอกว่า ก็กลับมาบ้านแล้วก็มาถอนคำอธิษฐานกับพระประธานซะบอกตอนที่อธิษฐานน่ะสติมันยังไม่รอบคอบไปคิดเอาแต่เพียงว่าปัญหาของเรามีแต่ปัญหาของคุณย่าเท่านั้น เห็นไหมมันไม่อยู่กับความจริงมันไม่อยู่กับปัจจุบัน ไปถอนเสียว่าบัดนี้มันได้เกิดเหตุปัจจุบันที่มันจำเป็นอย่างนี้เราก็จำเป็นต้องทำหน้าที่เราให้ครบถ้วน พระประธานไม่ว่าหรอก เหมือนเราเนี่ยไป ตกปากรับคำกับโจรไว้เราก็ไม่ต้องไปรักษาสัตว์อันนั้นว่าถ้าเผื่อไม่ไปปล้นกับโจรด้วยเนี่ยเราจะผิดสัจจะนะคะ เพราะคนบางคนบอกไม่ได้ ถ้าสัญญาอะไรแล้วอธิษฐานอะไรแล้วทั้งที่รู้ว่ามันผิดก็ยังจะต้องทำตาม ครูบาอาจารย์ท่านบอกไม่ใช่อันนั้นอวิชชามันหลอกเรามันผ่องใสอย่างยิ่งนะคะ จำไว้ค่ะเราไปตกปากรับคำอะไรโดยความไม่รอบคอบรู้เท่าไม่ถึงการเปลี่ยนได้นะคะ ไม่ผิดค่ะ และแต่นี้ต่อไปก็อย่าไปตกปากรับคำกับใครง่ายๆ เดี๋ยวมันจะเดือดร้อน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยพยายามไตร่ตรองให้รอบคอบซะก่อน ตกลงผู้หญิงคนนั้นก็เลย ปฏิบัติที่บ้านนะคะแล้วก็ดูแลสามีอันนี้ค่ะก็เป็นเรื่องที่จะให้เราเห็นว่าในการปฏิบัติ ทุกคนก็ปฏิบัติทุกคนก็ตั้งใจดีทั้งนั้นน่ะแต่ปัญหามีอยู่ว่าปัญญาที่เราได้แต่ละขณะขณะ มันเป็นปัญญาเห็นชอบ หรือมันยังเป็นปัญญาที่อ่อนเยาว์ที่ใน ทางศาสนาเราเรียกว่าพาลปัญญา พาละพาลเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นไอ้คนอันธพาลหรอกค่ะพาละแปลว่าอ่อนแปลว่าเยาว์เพราะฉะนั้นยังคุ้มครองตัวไม่รอด ถ้าปัญญาของเรายังเป็นพาลปัญญา สติสัมปชัญญะมันก็ยังไม่เข้มแข็งที่จะ คุ้มครองได้เต็มที่ มันก็ทำให้สิ่งที่เราตัดสินไปไม่รอบคอบ บางครั้งพิจารณายังไม่ดีเลย มันถูกกิเลสเราเราก็ว่าใช่แล้วใช่แล้ว ตกปากรับคำเข้าไปแต่พอ หยุด ได้คิดสติกลับมารักษาเราเอ๊ะมันไม่ชอบมาพากลนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไตร่ตรองอย่างนี้แล้วเนี่ยค่ะ เราเปลี่ยนคำพูดได้เราขอโทษเราถอนคำพูดได้ ในการ ประพฤติปฏิบัติของเราก็เหมือนกันนะคะ เราอย่าไปมุ่งแต่เพียงว่า วันหนึ่งจะนั่งสมาธิแค่นั้นชั่วโมงจะเดินจงกรมแค่นี้ชั่วโมง เอาเป็นว่าอิริยาบถย่อยของเราอิริยาบถย่อยของเราเนี่ยค่ะ พยายามเอาสติเข้าไปเสียบเอาไว้ในทุกๆอิริยาบถย่อยให้ได้ จะลุกก็ให้รู้ว่า ใจ มันอยากลุกแล้วนะ เพราะฉะนั้นกายมันก็กำลังจะเปลี่ยนอิริยาบถเพราะไอ้ตัวชักหุ่นมันจะชักหุ่นให้มันเด้งจากท่านั่งเป็นท่าลุกแล้ว ลุก เราก็เอาใจเอาสติไปลุกด้วย พอเท้าเหยียบพื้นก็รู้ว่าซ้ายขวาเดินนะคะเอาใจไปเดินด้วย อย่าเอาแต่หุ่นไปเดินอย่างเดียวค่ะ และจะพบว่าเราเนี่ย สติมันจะตามหลังทุกทีเลย อิริยาบถเราไปแล้วล่ะค่ะไปแล้วแต่สติเราบางทีเปิดประตูออกไปครึ่งตัวละ สติมันถึงบอกว่าจะเปิดประตูนะคะแต่จริงๆน่ะตัวออกไปครึ่งตัวแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราถึงเห็นไงคะว่า ความปลอดภัยเราไม่มีชีวิตเราเป็นอยู่ด้วยความประมาทตลอดเวลา ไม่เป็นไรค่ะ พอจับมันได้คาหนังคาเขาก็ไม่ต้องไปเสียดายไม่ต้องไปบอก อีกแล้วไม่ล่ะเสียเวลานะคะเสียเวลาไม่เอาพอจับได้ก็หยุด หยุดถอยมาใหม่ เอามือไปจับประตูพร้อมๆกับบอกว่าโอ้จะเปิดประตูนะคะแล้วก็ค่อยๆออกไป ก็ทำอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆอีกหน่อยมันจะไวขึ้นค่ะมันจะไวขึ้นพอมือจะจับลูกบิดเนี่ย ใจมันจะนึก นี่ใจมันมาจับด้วยแล้วยังนะคะมันก็ค่อยๆตกลงอิริยาบถย่อยของเราเนี่ยก็จะค่อยๆ รู้ตัวทั่วพร้อมขึ้น อะไรที่เราเคยเผลอไม่เข้าท่าเข้าทีเราก็เปลี่ยนวิธีใหม่เป็นต้นว่า เราเคยล็อกประตูรถของเราเองแล้วก็ กุมกุญแจเอาไว้หรือบางทีก็ไม่กุมแล้วค่ะเพราะพอจอดรถยังไม่ทันสนิท บิด กุญแจปิดก็มีคนมาเปิดประตูแล้วก็ ชวนเราคุย เพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวออกจากประตูมาโดยที่ทิ้งกุญแจไว้ในรูกุญแจนะคะแต่มือก็ด้วยความเคยชินกดล็อกมัน แล้วก็เบี่ยงประตู พร้อมๆกับประตูกำลังจะปิดนะคะ ก็ตาเห็นพอดีอุ๊ยกุญแจยังอยู่ในรูกุญแจกระตุกก็ไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะดีขึ้นเราก็จะ ถ้าทำอย่างนี้ต่อไปก็จะต้องเกิดเหตุผิดพลาดบ่อยๆเพราะฉะนั้นแต่นี้ต่อไปไม่เอาแล้วไม่กดล็อกอัตโนมัติ ต้องเอากุญแจมาไขปิดจากข้างนอกทุกครั้งเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีกุญแจประตูก็ปิดไม่ได้มันก็ หนึ่งเราก็เปลี่ยนนิสัยของเราให้รอบคอบขึ้นพร้อมๆกับทำให้สติของเราต้องมาอยู่กับใจของเราทันเวลามากขึ้นนะคะ ค่อยๆไปเถอะค่ะในอิริยาบถย่อยเนี่ย มันจะมีเยอะแยะมากมายตรงนี้ทำดีแล้วไอ้ตรงที่ยังไม่ทำมันก็ยังมีอีกเยอะให้เราได้พัฒนาตัวเรานะคะ พอทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเราจะพบว่า วันทั้งวันที่เราเคยลืมตรงนั้นเผลอตรงนี้ มันดีขึ้น ตั้งแต่เช้าจดเย็น ไม่ลืมอะไรเลย แต่อย่าเพิ่งดีใจนะคะพอดีใจประเดี๋ยวเถอะค่ะก่อนนอนนั้นแหละจะลืมอุตลุดเลยนะคะเพราะสติที่ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่มัน สายมันยาว แล้วก็มันก็หลุดจากตัวเราไป ก็อย่างนี้ค่ะถ้าเรา ตั้งใจปฏิบัติกันจริงๆเราก็จะปฏิบัติได้อย่างนี้นะคะแล้วก็จะพบว่า เราค่อยๆมีความระลึกรู้มาอยู่กับตัวมากขึ้นมากขึ้น นี่พูดถึงเรื่องว่าเราจะรู้ตัวเรา นี่เรื่องของใจเวลาที่มีอะไรมากระทบแต่ก่อนแล้วว่าเรารอบคอบแล้วรอบคอบแล้ว แต่พอเราปฏิบัติอย่างนี้ไปเนี่ยค่ะ บางครั้ง เรากำลังจะพูดออกไปแล้ว แต่สติที่มันคมขึ้นเนี่ย มันจะเหมือนเรามีพรายกระซิบนะคะ มันจะกระตุกเราไว้อีกทีหนึ่ง และให้เรา มองอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่อย่างที่เรากำลังจะทำ ถ้าสติของเราเข้มแข็งเนี่ยค่ะเราจะหยุดพฤติกรรมเราได้เพราะบางครั้งขนาดมันเตือนเราแล้วนะคะว่าไม่ใช่อย่างที่จะทำหรอกอย่างนี้ต่างหาก แต่ด้วยความไวเนี่ยค่ะ อัตโนมัติมันจะเด้งไปละไอ้อย่างที่ เราคิดเอาไว้เนี่ย แล้วพอทำออกไปแล้วเนี่ย ก็ถึงได้เห็นรายละเอียดว่าที่คิดใหม่มันรอบคอบกว่ามันเหมาะสมกว่า แต่ ปากมันก็พล่อยไปแล้ว ถ้าสติมันทันนะคะเราจะขอโทษเดี๋ยวนั้นเลยแล้วบอก ที่พูดเมื่อกี้นี้ยกเลิกนะ ฉันเผลอไป แล้วก็ตั้งต้นพูดใหม่อย่างที่ว่า อย่างนี้ก็เรียกว่ายังทันท่วงทีนะคะ แล้วพอครั้งต่อไปเนี่ยค่ะพอปากมันจะไวอย่างนี้เนี่ย สติมันจะมาทำให้เหมือนมีตะกั่วถ่วงปากเรา แต่โดยมากมันไม่อย่างนั้นสิค่ะ พออัตโนมัติมันเด้งออกไปได้แล้ว ทั้งที่สติมันตามเห็นแล้วนะคะว่า เอ้ยไอ้ตรงนี้มันรอบคอบกว่า แต่มันฮืดค่ะ เหมือน ลูกแฝดสองตัวมันตีกัน สติมันก็บอกนะคะ หยุดซะเถอะถอยซะตรงนี้ยังไม่ผิด แต่กิเลสมันบอก ช่างมันมันผิดก็ช่างมันแล้วเดี๋ยวค่อยไปแก้เอาทีหลังนะคะ มันก็จะเหมือนทำนองหวัดนกอย่างเงี้ยค่ะ ช่างมันเดี๋ยวไปแก้เอาทีหลังได้นะคะ ถ้าเผื่อมันเป็นเรื่องเล็กๆเราก็ยังไม่ตื่นตัวเราก็ยังช่างมันไปแก้ทีหลังแก้หรือไม่แก้มันก็ไม่มีผลอะไรเพราะว่าปกติมันก็ช่วยอยู่กันอยู่อย่างนี้ซะจนกระทั่งมันมองไม่เห็นแต่ถ้าเผื่อมันบังเอิญเป็นเรื่องแบบหวัดนกนี่ มันก็เลยเห็นขึ้นมาเพราะว่า เวลาที่ช้าไป เพียง ชั่วโมงหรือเพียงวันเนี่ยค่ะ มันขยายผลไปแค่ไหน มันเมื่อดิฉัน เรียนจบหมอใหม่ๆเนี่ยเราถูกสอนว่า เด็กที่ท้องเดินมาเนี่ยนะ เราให้น้ำเกลือมันช้าไป5 นาทีเนี่ยมันตายได้นะ เพราะฉะนั้นเราถูกสอนให้เราทำงานแข่งกับเวลานะคะบางทีขณะที่เราเขียนใบสั่งยาสั่งน้ำเกลือยังไม่จบเนี่ยค่ะเราจะบอกพยาบาลแล้วว่าคุณไปปรุงน้ำเกลืออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วพอเราเขียนลงไปในใบสั่งยาจบเนี่ย ขวดน้ำเกลือและ เซตน้ำเกลือเนี่ยจะห้อยอยู่ที่เตียงแล้วค่ะเราก็ไปให้เด็กได้เลย ถ้าเผื่อช้าเนี่ยเราจะรู้กันหมดเลยว่า เด็กมันตายได้นะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็คงเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้สติของเรามันถูก สอนให้ตื่นตัวตั้งแต่เรายังไม่ได้ปฏิบัติธรรมมันอย่างกับเจ้าหน้าที่ที่เขาต้องขึ้นไปต่อสายไฟฟ้าขึ้นกระเช้าไปหรือเดี๋ยวนี้ที่มีคอนโดที่ต้องเช็ดหน้าต่างกระจกนะคะ พวกเนี้ยค่ะถึงเขาไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ยแต่ไปดูเถอะสติของเขาจะดีกว่านักปฏิบัติในวัดอีกหลายๆคนเลยค่ะเพราะว่าเขาจะ เผลอเมื่อไหร่เขาตายนะคะด้วยสัญชาตญาณของความรักชีวิตเนี่ยเขาจะไม่เผลอ แต่เขาอาจจะไม่รู้ว่านั่นคือสติที่มันตามรักษาเขาเอาไว้ ถ้าเขารู้เมื่อไหร่เขาได้ไปฟังธรรมของครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นผู้รู้เนี่ย ก็อาจจะพลิกจิตทันทีแล้วก็เหมือนสมัยพุทธกาลที่เราบอกกันว่า ในชาวบ้านธรรมดาในกอในขอเนี่ยพอฟังธรรมพระพุทธเจ้าจบก็บรรลุเป็นอรหันต์ บนอาสนะนั้นบนที่นั่งนั้น แต่ก่อนดิฉันฟังแล้วดิฉันก็ว่าโอ้ยมันเหลือเชื่อนะคะเราเอากิเลสเรานะคะ เราเอาตัวเราเป็นมาตรวัดว่า ขนาดเรามีสติปัญญาอย่างนี้นะ เรายังฟังแล้วไม่เห็นรู้เรื่องเลยโอ้และอะไรกันฟังแล้วโอ้จะบรรลุกันได้อย่างนั้นเนี่ย เราไม่ได้เข้าใจว่า ก่อนที่เขาจะมานั่งฟังตรงนี้เนี่ย ตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะเป็นนกกระจาบเขาก็เป็นลูกฝูงนกกระจาบท่านเป็นพญากวางเขาก็เป็นลูกฝูงกวางมันก็ปฏิบัติกันมารู้กันมานะคะจนกระทั่งของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าน้ำท่านเต็มถ้วยของเขาเนี่ยมันก็เหลืออีกนิดเดียวอ่ะแต่เขายังหามาเติมเองยังไม่ได้แต่พอท่านมาบอกเขาปุ๊บเหมือนท่าน เปิดก๊อกให้เขา ไปเดียวเดียวมันก็เต็มใช่ไหมคะ เหมือนเราอะค่ะถ้าเผื่อเราไปฟังคนเขาสาธิตวิธีทำอาหารเนี่ย แล้วเราไม่เคยรู้วิธีทำอาหารมาก่อนเป็นต้นว่าเราไปฟังวิธีทำแกงเขียวหวาน เราไม่มี ตะไคร้ไม่มีเครื่องปรุงเครื่องแกงไว้ก่อนเนี่ยเราฟังเนี่ย ตะไคร้นะ เราก็จดเอาไว้นะคะเป็นกองกองกองแล้วก็แกงอยู่บนกระดาษที่เราจดนะคะแต่มันไม่เป็นแกงจริงๆอะแต่ถ้าเผื่อเรามีเครื่องแกงอยู่เราเคยแกงแล้ว พอเขาสาธิตตะไคร้นะเขาเอาหม้อใส่น้ำเราก็เอาหม้อของเรามาใส่น้ำบ้างพอเขาบอกเอาตะไคร้นะใส่เข้าไปเอาเครื่องแกงนะเราก็ใส่บ้างสิคะพอเขาแกงจบเราก็แกงจบของเราเหมือนกันแหละเราก็ชิมของเราไปชิมของเขา ใกล้เคียงกันหรือของเขารสยังออกเปรี้ยวมากกว่านี้เราก็มาเอาน้ำมะนาวของเราบีบเข้าไปหน่อยเค็มแล้วก็เอาเกลือเหยาะเข้าไป คราวนี้เราก็เป็นรสเดียวกับเขาเราก็บรรลุธรรมตรงอาสนะนั้นเหมือนกันนะคะทีนี้ ปัญหามีอยู่ว่าก่อนเนี่ยค่ะเราเตรียมเครื่องปรุงของเราเอาไว้พร้อมมายังเรา ทุกวันทุกวันเนี่ยค่ะเราเตรียมอยู่นะคะเพราะฉะนั้นอย่าขี้เกียจขี้คร้าน เตรียมกองเอาไว้ค่ะ ยังเอาลงหม้อไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ ไม่ต้องกลัวว่าเตรียมเอาไว้เดี๋ยวใครจะมาขโมยเอาของเราไปได้ อริยทรัพย์นี่นะคะขโมยกันไม่ได้ หยิบไปก็หยิบไม่ถูกเอาไปใช้ก็ใช้ไม่ได้ใครทำใครได้ใครกินใครอิ่มนะคะเรากินไปแล้วเราบอกนี่ฉันกินให้เธอนะคำนี้เธออิ่มนะจ๊ะ พูดเป็นยี่เกไปนะคะจ้างให้ก็ไม่อิ่มการปฏิบัติก็เหมือนกันค่ะอริยทรัพย์ก็เหมือนกันไม่มีใครขโมยเราได้ขอให้มั่นใจเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะถ้าเผื่อใครจะมาบอกว่าไปเถอะเฮ้ยทำไปเถอะไปเดี๋ยวมันก็มีคนมาชุบมือเปิบ ต่อให้ชุบ10มือมันก็เอาของเราไปเปิบไม่ได้นะคะ และต่อให้ใครมันมาหลอกเอาของเราไปซ่อนมันก็ไม่หายค่ะเราตั้งสติดีๆดีๆดีๆเดี๋ยวเราก็หาของเราเจอ เพราะฉะนั้น ลงมือปฏิบัติแล้วก็ปฏิบัติกับอิริยาบถย่อยอย่าไปเอาว่าจะต้อง7วัน ไป ที่สำนักพุทธศาสนาแล้วก็ไปตามที่เขาบอกว่าควรจะไปปฏิบัตินะคะ เอากันตรงนี้ค่ะในชีวิตจริงๆเนี่ยค่ะปฏิบัติไปเลย แล้วก็มันเป็นเนี่ยมันก็อิ่มขึ้นมาจริงๆเพราะเรากินทีละคำสองคำมันก็อิ่มขึ้นมาแล้วเราก็รู้ด้วยว่าเราอิ่มใครมาบอกว่าโอ้ยน่าซีดน่าเสียวสงสัยเขาก็จะแจงจะเอาอะไรก็ไม่รู้มาให้เรากินเราก็ไม่เอานะคะเพราะเรารู้ตัวของเราว่าเราทำอะไรอยู่ แล้วเราจะ พิจารณาอย่างไรว่าการปฏิบัติของเราเนี่ยมันก้าวหน้าหรือถอยหลัง ใจที่เวลาเราทำอย่างนี้เนี่ยค่ะ แล้วบางครั้งเราก็คิดว่ามันไม่เคยนิ่งเลยนี่นะเราคิดอยู่ตลอดเวลาพระพุทธเจ้าบอกท่านไม่ได้สอนให้เราเป็นก้อน หินก้อนอิฐนะคะท่านสอนให้เราคิด เพื่อที่จะ ได้มีสัมมาทิฏฐิแล้วก็เอาความคิดที่ถูกนั้นไปล้างไอ้ความคิดที่ผิดอวิชชาในใจของเราเพราะฉะนั้นการที่เราคิดเนี่ยค่ะ ถ้าเผื่อเรามีสติสัมปชัญญะอยู่ด้วย มันเป็นความคิดที่เห็นชอบเป็นสัมมาทิฏฐิ ท่านอาจารย์สิงห์ทองบอกเราจะคิดทั้งวันทั้งคืนไม่หลับไม่นอนเลยพระพุทธเจ้าก็ไม่ห้ามนะคะแต่ถ้าเผื่อเราเริ่มต้นคิดปุ๊บมันเป็นอารมณ์พอคิดปุ๊บใจของเราที่ดีๆอยู่อย่างนี้มันเหมือนมีสลาตันพัดเราขึ้นไปติดลมบนแล้วหาทางลงไม่ได้อย่างนั้นต้องหยุดคิดทันที เพราะคิดแล้วเนี่ยเราเบียดเบียนตัวเราเองเราเอาตัวไม่รอดเราขาดทุน ทีนี้ เราก็มาดูสิคะ เวลาที่เราคิดเนี่ย ถ้าเผื่อเราทำอย่างที่ดิฉันบอกว่า อิริยาบถย่อยเราเนี่ยคอยเอาใจไปทำด้วย มันเป็น สมาธิโดยเราไม่รู้ตัวมันเป็นอุปจารสมาธิอยู่ทั้งที่เราลืมตาตื่นอยู่เนี่ยค่ะมันเป็นอุปจารสมาธิเพราะฉะนั้นเวลาเราคิดสิ่งที่เราคิดนี้มันก็เป็นปัญญาเห็นชอบมันไม่ใช่เป็นอารมณ์มันไม่ใช่เป็นโลภโกรธหลงนะคะเพราะฉะนั้นเราจะพบว่าเมื่อไหร่ที่เราคิดเนี่ยค่ะใจของเราเนี่ยจะยิ่ง จดจ่อเข้าไปแล้วก็จะยิ่ง เห็น ปัญหาชัดเจนขึ้นและคำตอบที่ออกมาเนี่ยมันจะ ใจมันจะโล่งนะคะ มันไม่เหมือนกับบางครั้งที่เราคิดด้วยความระสำระสาย กลัวเดี๋ยวเราจะไม่ทันเขาพอคิดเสร็จพอลงมือทำไปแล้วเนี่ยเราก็ เอ๊ะชำเลืองซ้ายชำเลืองขวาเอ๊ะ แน่เหรอ สงสัยไม่แน่ ถ้าเผื่อสิ่งที่เราคิดนั้นเป็นจิตสังขารนะคะมันจะทำให้เรามีความลังเลและเราก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเราจะ ได้พี่เสียดายน้องละล้าละลัง อย่างเรา แข่งกีฬาก็เหมือนกันถ้าเราไม่แน่ใจมั่นใจในตัวเราเนี่ยเราทำไปเนี่ยเราจะเหลียวหน้าเหลียวหลังดูเขาไอ้เวลาที่เหลียวหน้าเหลียวหลังเนี่ยเราแพ้เขาแล้ว แต่ถ้าเรามีสมาธิมีสติอยู่เนี่ยเราถือว่า ถ้าเราตั้งใจทำเต็มสติกำลังความสามารถของเราผลมันจะเป็นยังไงเรื่องของผลเราไม่สนหรอกนะคะเราสนใจแต่เราจะทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ไม่ให้ผิดไม่ให้พลาดเพราะฉะนั้นเราจะไม่วอกแวกเราจะไม่สนใจว่าใครเขาจะทำไปถึงไหนหรืออย่างไรเราจะอยู่แต่กับเราเนี่ยค่ะเหมือนม้าที่เขาใส่กระบังว่าเวลาเดินไปเนี่ยมันจะได้ไม่ตื่นมันก็จะมองแต่ข้างหน้าเท่านั้นแล้วมันก็จะไปอย่างเรียบร้อย ใจที่ฝึกดีแล้วเนี่ยจะเป็นใจอย่างนั้นนะคะแล้วเราก็จะพบว่าใจของเราเนี่ยมีความสงบเป็นอาหารใจมันจะ เบาสบายแล้วมันก็จะไม่ ถ้าไม่มีอะไรมากระทบเนี่ยมันจะไม่คิดฟุ้งซ่านไม่อย่างนั้นปกติเราจะวิบตรงนั้นแวบตรงนี้ เรื่องไม่เป็นเรื่องก็คิด รู้ตัวเมื่อไหร่เนี่ยจะพบว่าคิดอยู่เรื่อย ขนาดหลับก็ยังฝันนะคะ บางทีตอนตื่นเช้ามืดเนี่ยค่ะมีความรู้สึกว่าฝัน แต่ถ้าเอาสติดูดีๆเนี่ย ไอ้ความฝันอันนั้นเนี่ยมันเหมือนของจมอยู่ในน้ำแล้วเราลากมันขึ้นมา พอสติเต็มที่เนี่ย อ๋อมันเป็นเรื่องเดียวกับที่เรากำลังคิดมันต่อกันไปเลย เพราะฉะนั้นเวลาหลับนะคะเราก็ไม่เคยหลับสนิทเราคิดเราถึงได้ฝันฝันโน้นฝันนี้ฝันฝันฝันไปเรื่อยเลย ใจมันถึงไม่ได้มีกำลังมันถึงไม่ได้พักผ่อนนะคะ ลองไปทำดูค่ะลองไปทำดูแล้วเราจะพบว่า สิ่งที่เรา ปฏิบัติเนี่ยมันได้ผลแล้วใจอันนี้มันจะมีกำลังและมันจะมีศักยภาพคือมันจะมีปัญญาเห็นชอบทำให้อะไรที่เราคิดไปแล้วเนี่ยมันเป็นมรรคทั้งนั้นและเราก็ มีความ ชื่นใจมีความสบายว่า เอาเถิด เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เดินไปให้จบเถิดแล้วมันจะได้เรื่องเอง ตรงนี้ ทำไม่ต้องทำนานนะคะบางทีทำเพียงแค่วันสองวันหรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราก็จะมาเห็นผลของเราค่ะ และมีเด็กที่เขาไปเข้าเรียนเดี๋ยวนี้ตามมหาวิทยาลัยก็จะมี เปิดหลักสูตรนานาชาติใช่ไหมคะและอาจารย์นานาชาติเนี่ยก็จะนานาชาติจริงๆคือสำเนียง พม่าบ้างสำเนียงอินเดียบ้าง ซึ่งหูของเราฟังแล้วเนี่ยก็จะไม่รู้เรื่องก็หลายคนที่เคยเป็นนักเรียนเรียนดีก็จะเรียนตกต่ำลงไป แต่พอมาเริ่มเอาอิริยาบถย่อยด้วยเดินก็เอาใจไปเดินด้วย เวลากินก็เอาใจรู้อยู่กับที่กลืนกินลงไป เขาพบว่าพอไปฟังเสียง ผู้สอนเนี่ยเริ่มจับความได้เริ่มเรียนหนังสือดีขึ้นพอเทอมต่อไปสอบจากคะแนนที่ร่วงหล่นลงมาเป็น1กว่าๆ2เนี่ยค่ะมันก็เริ่มขึ้นมาเป็น3เป็นอะไรก็มีความมั่นใจขึ้น แสดงให้เห็นว่าใจของคนเรานั้นมันอยู่ที่ว่าเรารู้จักที่จะประคับประคองรู้จักที่จะดูแลให้มันเป็น สมาธิจดจ่อนะคะ แล้วก็ทำเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือว่า ฟุ้งกระจายไปเฉี่ยวเอาไอ้นนก็ดึงเข้ามาเข้าตัวไอ้นี่ก็ดึงเข้ามาเข้าตัว ตรงนี้ค่ะสำคัญค่ะ